ปาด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 เอาสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องทาง Facebook พี่น้องทาง YouTube ครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่นะครับ หน้าบ้านโน่นขำแปรนะครับตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ครับมื้อนี้อ่าสีมาพาพี่น้องครับมามาเบิ่งวิธีการดำนาข้าวพันธุ์เนี่ยมันมันมาคุณแม่คุณแม่หรือคุณพี่
จ้า อ่ะแล้วแต่สะดวกจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณพี่ไปก่อนเชิญคุณพี่มาก่อนนะครับให้เกียรติเลยนะครับเนาะเดี๋ยวอยากให้คุณพี่เพิ่นแนะนำเนาะไอ้พอดีว่า อยากว่าเป็นเขยทางพี่นี่ต้องเฮ็ดจังใดต้องดำหน้าจังใดจังได้ถึงใจพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันสาธิตนะครับ
สวัสดีจ้า จ้า
อันนี้เขาเป็นแปลงหน้าดำเป็นแปลงพันธุ์เขากันบ่ครับ
จ้าก็คือเฮ็ดพันธุ์ข้าว
ครับ
เพื่อไว้กินเป็นหลักเนาะจ้าเฮ็ดไว้กินแล้วว่าข้าวมันแซ่บมันถูกใจเจ้าของแล้วก็เลย
อืม ครับ
อยากเฮ็ดไว้ท่าแบ่งปันพี่น้องชาวนานำกัน
ครับ
จ้าก็จั่งได้ดำเอา
สำคัญเลยพี่น้องคือที่มามือนี้เนาะอ่าเดี๋ยวให้คุณคุณคุณพี่เพิ่นดำไปก่อนเลยก็ได้
จ้า
นะครับอ่าผมมาดำกับเพื่อนแล้วล่ะนะครับได้ประมาณแถวหนึงแล้วล่ะนะครับ ก็เลยอ่ะได้มาแล้วมาดำกับเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่ได้คลิปมันก็สิบ่แล้วเนาะนะครับ ก็อยากให้เพิ่นได้พี่น้องได้เห็นนำว่าเพิ่นเฮ็ดแปลงเขานี่เฮ็ดงามเลยพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งจากแปลงเขาครับอ่าเพิ่นดำครับก้านี่เลี้ยงกันงามเลยนะครับปานี้มื้อนี้เลยมาว่านะครับถ้าสมมุติว่ามีว่าผู้ใดเห็นเพิ่นเฮ็ดหน้าเขาเนาะนะครับเพิ่นมีลูกสาวเด้นะครับเพิ่นมีลูกสาวถ้าพี่น้องนะครับ มีลูกมีลูกชายอยากได้อันอันแม่เฒ่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นบอกบอกบอกว่าดำหน้านี่นะครับดำแบบใดนะครับวิวิธีดำแบบเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวคุณแม่บอกนะครับว่าดำเขาดำแบบใดครับว่าแล้วเขาดำหน้าแต่เพิ่นสอนเลยเอาสมมติว่าผมผมดำหน้าว่าเป็นเนาะอ่ะ
ก็ อ่ะ อ่ะอุ้มมัดก้าเนาะจ้ะอุ้มมัดก้าแล้วก็แยกแยกออกมา
ผมดำหน้าว่าเป็นนะครับเนาะ อยากแบบไหนครับเดี๋ยวตากล้องมาใกล้ๆกันนะครับตากล้องเห็นบ่โอเค
แยกออกมาให้มันพอดีกับมืออันนี้อันนี้กำใหญ่โพด
อันนี้อันนี้เบิ่งไว้ได้พี่น้องอันนี้แม่เฒ่าเด้แม่เฒ่านะครับเดี๋ยวให้แม่เฒ่ามาสอน
แม่ลูกเขยปล่อยมาเนาะจ้าบ้านนี้
ลูกเขย ลูกเขยดำหน้าลูกเขยดำหน้านะครับเนาะ
ลูกเขยปล่อยอ่าอ่าเอาให้มันพอดีกับมือจ้ะ
เอาแบบนี้เนาะครับเนาะแบบนี้
เอาออกอีกเอาออกอีก
เอาอีก อันนี้คือกำใหญ่โพด
จ้ะ แมน
นะครับกำใหญ่โพดเอาพอดีเนาะ
อ่าแบ่งออกมาพอดีกับมือ
แล้วก็นิ้วโป้
จ้ะ
เป็นบ่ครับ
เวลานั้นเฮาสิเพิ่นเอิ้นว่าใบกาเนาะจ้ะ
แนบไว้ ใบก้า
นิ้วสี่กับนิ้วโป้เฮานี่นิ้วกลางนิ้วโป้เฮาสิแบ่งออกมาจังซี่อ่ะจับจังซี่
ครับ จับตรงสีเนาะ ดึงมาปุ๊บ
หัวแม่มือใส่หากเขาอ่า
อ่ะกล้องกล้องเห็นบ่กล้องมาใกล้ๆเลยครับผมกล้องมาใกล้ๆนะครับ
จ้ะ แม่มือใส่หากเขาอ่า
แบบนี้มาที่นี่แม่เดี๋ยวถามอีกนิดนึงนะเขาเขาลงเขามีการกาบอกว่ากาแต่ละกลุ่มมือให้เขามามาดำเนี่ยต้องใส่ประมาณจากต้น
เฮาก็เบิ่งความเหมาะสมของสภาพดิน
ครับ ครับ
ของพันธุ์ข้าวเนาะจ้ะว่าเฮาควรสิใส่เท่าใดอายุข้าวเท่าใดอ่าในช่วงนี้ก็คือแม่สิใส่อยู่ประมาณห้าหกเจ็ดต้นแล้วแต่เฮาแบ่งออกมาได้เนาะจ้ะ
ครับ ครับ ห้าหกเจ็ดต้น กับประมาณนี้
อ่า ประมาณนี้เนาะค่ะอ่า
นะครับเนาะประมาณนี้ บ่บ่หลายไปเนาะ
จ้ะบ่หลายจนเกินไปจ้ะ
นะครับประมาณนี้ประมาณเจ็ดเนาะประมาณนี้ล่ะ
อ่า
หรือผู้ใดที่นะครับสมมติหาน้ำสิ่งคือก็บ่ได้ดอกนะครับก็ประมาณเอา
จ้ะเอาประมาณประมาณเอาเวลาเฮาจับเฮาสิรู้สึกเลยค่ะว่า
อ่า นะครับ
อ่ากำได้จำนวนเท่านี้ต้นเท่านี้
ครับ แล้วเดี๋ยวให้แม่สอนวิธีการจับเอาจับแบบใดครับจับแบบใด
อ่าหัวแม่มือแนบใส่หากแล้วก็
จับแบบนี้เนาะ อ่าเอานิ้วก้อยนะครับ
ปักลงไป นิ้วก้อยกอด
นิ้วก้อยเกี่ยว นะครับนิ้วก้อยกอดกอดก้าไว้นะครับกอดก้าไว้ไม่ให้ก้าแตก
เขาเน้นมากอดเกี่ยวไว้จ้า จ้า
รู้ว่าคุณแม่
อ่าปักลงไปจ้า
แล้วก็เสียบลงวันนี้เขาเสียบลงเขาเสียบตัวสีเล่นบ่ครับเอานิ้วโป้เข้าไป
จ้า แมน
เสียบไปสิ
แมนค่ะปักลงไป
โอ้
ปักลงไปเว้นระยะ
อันนี้เบิ้งไว้เด้อ อันนี้เบิ้งไว้ลูกเขยเบิ้งไว้
มาเบิ้งไว้เด้อค่ะลูกเขย
นะครับ ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเขยบ้านนี่เบิ้งไว้เด้ออันนี้แม่เฒ่าเพิ่นสอนเราเด้นะครับเพิ่นมีลูกสาวอยู่เด้นะครับแล้วที่สำคัญพี่น้องเบิ้งนะครับก้านี่จะตรงกันเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับเวลาดำนี่ดำแบบไหนแม่ดำถอยหลังกันบ่ครับ
<laughs> จ้า จ้า จ้าดำถอยหลัง
อืม เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง
มือเฮากับสิใบกาออกมาจับออกมา
แม่ก้าวออกมาปุ๊บนะครับนิ้วโป้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมานะครับเกี่ยวตามมือพี่น้องแม่เนาะนะครับวันนี้ระยะห่างเขาอย่างไรแม่ระยะห่าง
จ้า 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 เอาเหมาะสมนะคะกับบ่ถือว่าห่างจนเกินไปประมาณยี่สิบเส้นค่ะ
โอ้ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบเซนมันบ่ครับ
จ้าประมาณยี่สิบเส้น
ประมาณยี่
ตั้งเป็นแถว ตั้งเป็นแถวไป
ประมาณยี่ประมาณยี่ยี่สิบเซนก็คือว่า ยี่สิบเซนนี่คือพอดีมันบ่ครับสำหรับเฮา
จ้า
โอ้
บ่ที่เกินไปบ่ห่างเกินไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของไผของมันเนาะจ้าเนาะ
ครับ โอ้ แล้วแต่แปลงหน้า
แม่นค่ะ
บัดทีนี้แม่เห็นแม่ว่าให้ฟังว่าหั่นนี่ว่าโอ้บ่แม่นแม่เนาะพี่เนาะ
เออสิแม่พี่
ลงแต่แม่ลงแต่แม่เนาะบ่แต่แม่เฒ่าลงแต่แม่เฒ่าเนาะเออ
เออ โอเค
เอาอัน คุณแม่บ่ให้ฟังแหน่ที่แม่ว่าให้ฟังมาเป็นหยังแปลงเขาก็ต้องใส่เข้าหลาย
เอ่อหลายนี่หมายถึงจำนวนต้นกล้า
แม่นครับตะนวนตะนวน
ตอนนี่บ่ค่ะ
แม่นครับผม
คือเขาของเฮานี่อันนี้คือพันธุ์ซีพีตองแปดเนาะค่ะ
ครับ
เป็นเขาไม่ใบแสงก็คือ เขามีอายุการเก็บเกี่ยว
ครับ
เท่าใดถ้าเกิดว่าเป็นร้อยยี่สิบมื้อเมื่อถึงระยะเวลาเขาก็สิได้เกี่ยวเลย
อืม ครับ
ซึ่งในความชอบของแม่ก็คือแม่คิดว่า อ่าบ่ต้องให้เขาแตกกอดอก
ครับ
ให้เขานี่ใส่ใส่อาจจะหลายในความคิดของคนอื่นเนาะจ้ะ
ครับ
หกห้าหกเจ็ดแปดนี่คืออาจจะหลายในความคิดของคนอื่น แม่คิดว่า ดูแลบำรุงดูแลเอาเฉพาะต้นหลักที่เฮาดำไปเนี่ย บ่ต้องให้แตกกอก็ได้
อันนี้คือของเขาเป็นเป็นเป็นหน้าดินยังครับผม
อันนี้เป็นล้วนผสมไส้จ้ะ
คุณแม่ รวมผสมทรายนี่คือว่าเป็นดินทราย ก็เลยต้องใส่บ่บ่บ่หลายมันบ่ครับ
จ้าแมน ก็ใส่หลายได้อค่ะนี่ในความของคนอื่นอาจสิว่าใส่หลายคือแม่ว่ามันดินทรายมันอาจจะหัดตัว
ใส่หลายเนาะ ครับ
มันอาจสิบ่สามารถแตกกอได้ปานใดก็เลยจำนวนต้นกล้าต่อหนึ่งกอเฮาเลยอาจสิเบิ่งหลายจักหน่อย
ครับ
จ้า
ก็เลยต้องใส่หลายจังหน่อย
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นดินทรายดินทรายมันหัดเนาะ
จ้า
นะครับมันบ่คือดินเหนียวมันบ่คุณแม่
ดินเหนียวหลายแห้งหัด
แห้งหัดแม่นบ่
แต่ขันดินท่ามดินล้วนนั่นมันก็บ่ฮัดอันนั้นมันสามารถแตกกอได้ดี
ครับ
จ้า
แต่ว่าพี่น้องเมื่อนี้มามาเห็นเพิ่นดำนาครับนะครับแต่ว่าอู้สุดยอดเลยนะครับเพราะว่าดำนานี่สำหรับผมนี่ผมมาเห็นผมก็ว่างามเลยนะครับสำสำหรับพี่น้องครับผมบ่รู้ดอกว่า มัน สิสิที่หรือสิห้างเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับผมมาเบิ่งแล้วนะครับถือว่าเพิ่นดำนาเนี่ยงามนี่ล่ะเขาหน้าเขาหน้าพันธุ์นะครับผมแม่เขาเฮาเป็นเขาพันธุ์อิหยังครับแม่บอกตะกล้องจะเข้าเลย
จ้ะ อ่าสำหรับแปลงนี้ก็คือซีพีตองแปดเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นข้าวไม่ไวแสง เมล็ดเปลือกสีขาว
ครับ
ให้ความนุ่ม
ให้ความนุ่ม
นาน
ครับ
ก็คือเฮาหนึ่งย่ามมือเช้านะคะย่ามมือแลงบ่ต้องอุ่นอีกก็ได้
อืม
เสร็จแล้ว ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่เคยพ้อข้าวนาปังที่ว่านุ่มๆเด้อจ้า อย่าฝ่าวมองขามพันธุ์นี้คันเจ้าบ่ทันลองปลูกเบิ่ง
อืม
อย่าฝ่าวเสียผู้ใด
ครับ
ว่าข้าวนาปังมันแข็ง
ครับ
พันธุ์นี้น่ะจ้าเกี่ยวเกี่ยวเฮาเฮ็ดช่วงหน้าปัง กินนุ่มๆเนี่ยไปฮอดสิ้นปีเลย
เขามีขายบ่ครับอยู่นี่ครับ
อ่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์เฮานั่นเบิดแล้วจ้าเบิดพันพี่น้องจนเบิดแล้วย่างตั้งแต่เจ้าของลงแปลงนี่ละจ้าเป็นแปลงพันธุ์
เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วเอาเมื่อวานเป็นก้าหมดแล้ว
จ้า
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ถ้าเป็นผู้น้องพี่น้องอยากได้นี่สามารถสั่งได้บ่
จ้าสามารถจังตั้งจองไว้ได้ค่ะ
นะครับ นี่คือของพันนี่แหละของพันที่ดำนี่นี่แหละนะครับผมต้องบอกพี่น้องว่านะครับเขานี่แหละเขาหน้าพันเนาะแม่เนาะนะครับอ่าเมื่อนี้ก็มานะครับมาดำหน้าช่วยเพื่อนเนาะนะครับก็โอ้เป็นอีกฟิวหนึ่งนะครับที่ว่าบรรยากาศที่มือแรงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้ยินว่าหน้านี่จักไรก่อนทั้งเบิดเลยที่เขาดำอยู่นี่
จ้า พื้นที่พื้นที่ดำทั้งเบิดกับประมาณเจ็ดแปดไร่จ้ะ
ครับ เจ็ดแปดไร่เจ็ดแปดไร่นี่คือคือเฮ็ดเบิดแล้วบ่แม่เฮ็ดทั้งหมดแปดไร่บ่
เจ็ดแปดไร่นี่คือหน้าดำเลยจ้ะ
โอ้หน้าดำ
หน้าวานอีกกับประมาณเกือบสิบไร่
พาดพี่น้องครับ
คือพื้นที่มันหลาย
ผู้บ่าวฟังไว้เด้อผู้บ่าวเด้อแต่ว่าเป็นเคยบ้านนี้เด้อนะครับเด้อนะครับเพิ่นบอกแล้วนี่แหละว่าหน้าดำเนาะแล้ววันนี้ที่สำคัญครับหลายๆไร่ที่เพิ่นเว้ามานี่คือเฮ็ดจักคนเนี่ย
สองคน
เฮ็ดสองคนครับกับตากล้องนะครับเนาะมื้อนี้ให้คุณพ่อเพิ่นนะครับได้รับเกียรติสูงสุด <laughs> ให้คุณพ่อเพิ่นมาถือกล้องให้เพราะว่าบ่มีตากล้องติดตัวเนาะนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือดำสองคนตอดแม่ดำจากมือมันแล้วดิ
อันนี้นับมือเถอะจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
โอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะนี่คือความสุขของเขาเป็นบ่คุณแม่
จ้าเฮ็ดตามกำลังของเฮาตามความเหมาะสมของแต่ละครอบครัว
นะครับ ครับ
อันใดที่มันลงตัวกับเฮาก็เฮ็ดไป
อ่า อันนี้คือเฮ็ดแค่สองคนนะครับโทษนะครับเฮ็ดสองคนผัวเมีย
จ้า จ้า
นะครับหลายๆไร่นะครับคุณพ่อผมก็มีงานประจำ
จ้า
เพิ่นก็มาช่วยเหลืองานมาช่วยถือว่าเป็นเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยนะครับเนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดเลยนะครับเขาเขามีพันธุ์เดียวมันมาครับที่นี่
มีหลายพันธุ์อยู่ค่ะ
มีพันธุ์ยังไงครับบอกจากกล้องเนี่ย
อ่าเฉพาะแปลงนี้ก็คือ ซี พี ตองแปดเนาะค่ะ
ครับ
อันที่เฮาปักดำไปแล้วนั่นก็คือ ซี พี สามสิบห้า
ครับ
หรือเบญจมุกจ้ะ
โอ้อันนี้เขาขายเขาขายเลยเป็นบ่ครับขาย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 อยู่เป็นว่าที่นี่เวลามันไงมันแล้ว
กะ จ้าคันเฮาเฮ็ดออกมาแล้วถ้าได้คุณภาพดีแล้วเฮาก็จังได้แบ่งปัน พี่น้องต่อไปจ้ะ
โอ้ครับผมอ่าผู้ใดอยากมาเบิ่งหน้าเขาเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิสิแตกกอสิงามเลยเนาะครับเนาะคุณแม่ใช้ปุ๋ยสูตรไหนครับในการบำรุง
จ้ะจังว่า ขอแค่เป็นเนี่ยเขาในปุ๋ยครบสูตร
ครับ
ถ้ามาปุ๋ยครบสูตรก็คือ เอ็น พี เค ครบทั้งสามตัวเนาะจ้ะ
เอ็น พี เค มีอะไรบ้างคุณแม่บอกคร่าวๆหน่อยครับ
คืออะไรคะคร่าวๆ
คร่าวๆคือ เอ็น พี เค ปุ๋ยที่แม่ใส่
อ่าแม่ใส่สูตร สิบหกแปดแปด
สิบหกแปดแปด
อันนี้คือ เอ็นพี เค ครบ
ครับ
หรือว่าเขาอยากจะเอายูเรียมาผสมก็คือไนโตรเจนตัว N เยอะหน่อยเอามาผสมอีกทีก็ได้
ไนโตรเจนเนาะ
จ้า
นะครับ
หรือบางหม่องเพิ่นหาสูตรนี้บ่ได้ก็เอาสิบหกสิบหกแปดก็ได้ค่ะ
อืม
หรือแล้วแต่สะดวกของแต่ละพื้นที่ขอแค่ว่าให้มี เอ็น พี เค ครบทั้งสามตัวก็พอ
นี่คือนี่คือสูตรการเฮ็ดนาข้าวพันธุ์ครับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแปลงอยู่บ้านไหนคุณแม่
จ้า นอนขามเปค่ะ
บ้านโนนขามแปดตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจะบ่รู้ว่าเสียงสิได้ยินบ่นะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ไมค์ก็พี่น้องเนาะนะครับอันนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือแปลงเขาทั้งหมดครับแปลงแปลงเขาพันธุ์เนาะของคุณแม่นุยคุณพี่นุยนั่นแหละนะครับเนาะอ้าวผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้นะครับขอให้มีความสุขหลายๆอยากจะมาซื้ออยากจะมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งได้เลยอยู่พิกัดที่เขาบอกนี่แหละนะครับมื้อนี้ก็มามวนน้ำเพิ่นครับมาเรียนรู้กับเพิ่นนะครับมาดำนาช่วยเพิ่นนะครับนะครับก็ได้มื้อนี้ดีใจหลายครับได้มาดำนาข้าวพันธุ์นะครับที่ต้องบอกว่ามูลค่าต่อปีบ่แม่นน้อยๆนะครับที่เขาพันธุ์ขายเนาะผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดได้ข้าวพันธุ์ดีๆไปเฮ็ดไป
จ้า จ้า จ้า
ปลูกนะครับสามารถที่จะติดต่อเพิ่นได้นะครับผ่านฤดูกาลนาได้เลยนะครับเพิ่นใหญ่เรียบร้อยแล้วเพิ่นเกี่ยวเพิ่น
จ้า
อ่าส่งให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่เป็นตากล้องให้ขอบคุณคุณคุณพี่
จ้า
โอ้ยเอิ้นเอิ้นคุณพ่อเอิ้นคุณพี่ยังไงเนี่ย
แม่ก็ได้
เอิ้นแม่เนาะนะครับขอบคุณคุณแม่หนุ่ยเนาะครับเนาะที่ให้ความรู้นะครับมื้อนี้ก็มาดำนาเพิ่นนะครับก็ถือว่าโอ้มื้อนี้มีความสุขสิมาดำเสื้อเพิ่นดูๆให้พี่น้องได้เห็นนำนะครับวิธีการเฮ็ดข้าวนาพันธุ์แบบอินทรีย์
จ้าคุณแม่ก็ได้ จ้า อ่า อ่า อาจจะมี
คุณพ่อไทยเพิ่นเบิ่งในด้านหลัง
อาจจะมีพันธุ์หลากหลายด้านหลังพ่อเบิ้ง
อ่าที่พ่อไถที่พ่อไถ
หันไปเบิ้งว่าเฮาปั้นหมักหญ้าโรยปุ๋ยโรย
อ่าคุณพ่อบ่นั่นก็ได้เด้ออธิบายนั่นก็ได้ อันที่อยู่ในนั่นเพราะว่าดำคือมือนั่นคือว่ามันเคมีเด้เป็นอินทรีย์
อันนี้ก็คือเฮาปั้นต่อเฟี้ยงต่อตั้ง
ครับ
ทั้งหญ้าสดทั้งต่อตั้งลงไป
ว่า
อันนี้ก็เป็นการปั้นหญ้าสดหมัก
อ่า
ปั้นหญ้าสดหมักอ่าก่อน
นี่พ่อว่ามันเรียกว่าเขาปันยังไงมันก็ต้องปัน
ก่อนที่จะปั้น หญ้าสดหมักคือฟาง ฟางนี่ก็ไถกลบก่อน
เอางามพ่อว่าไปโลด
อ่า ไถ
เขาห้องเป็นยังไงเฮ็ดได้เฮ็ดต้องใช้เขาอินทรีย์
ไถกลบไถกลบต่อฟางแล้วแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นอีก ปล่อยให้หญ้าขึ้นให้งัว กินหญ้า กินหญ้าแล้วมันก็ขี้ออกมา ขี้ออกมาปุ๊บมันก็มาเป็นปุ๋ยอยู่ในไร่นานี่แหละครับ พอฤดูกาลที่เราจะเอา มาปักดำเราก็ปั่นลงไปอีก อันนี้คือพืชสดนะครับ ปั่นมื้อนี้คือพืชสด อ่า ปุ๋ย ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยพืชสดครับผมสามารถที่จะเปื่อยได้เร็ว เปื่อยเร็วก็ต่อสร้างอีก ครับผมเขาจะได้เป็นอ่าปุ๋ย ลำเลียง ต้นกล้าเล็กๆขึ้นมา ครับผมอ่าคลิปนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะครับเนาะ อ่าลูกสาวกับลูกชายกำลังมาพอดี
มาหาเอกเกษตรสดชื่นหน่อย
เอา
มาแล้วเจ้าของ
โอเคครับผมขอบคุณพี่น้องหลายครับสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงนี้ล่ะเดี๋ยวไป
เจ้าของช่องมา
ฝากติดตามคลิปหน้า
ดำนาช่วยเพิ่นต่อก่อน
ฝากติดตาม
นะครับเดี๋ยวไปดำนาช่วยเพิ่นต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับ